มา โอ้ย ตื่นมาแล้วสักทีโอ้ เหนื่อยจริงๆเลย โอ้ย วันนี้จะทำอะไรดีนะ เฮ้ยน้ำมันรถเพื่อนบ้านนี่นะ เฮ้ย เพื่อนบ้านไม่อยู่ซะด้วย แอบเอาไปดีกว่า อืม เฮ้ย ระวังคน ระวังคน ไปดีกว่า อุ้ย อยู่ดีๆเขาก็มาชนผมอะ ช่างเขาเถอะ ไปดีกว่า ทำไมมันรู้สึกแหลกๆวะเนี่ย โอ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เล่นบาสดีกว่า มันแหลกมากเลยนั้นเนี่ย เอาทำไมลูกบาสเป็นลูกฟุตบอลวะเนี่ย ช่างมัน ชูต เตอร์ไม่ได้ ได้หนึ่ง ไม่ได้อีก โอ้ยได้แล้ว จึ๊บ ไม่ได้ โอ้ เกินปุยมุย ตึบ มันแหลกมากเลยนะเนี่ย ตึม กึบ ไม่เข้าเฉยอะ ได้แล้ว เจ็ด แปดลูกแล้ว โอ้ย ไม่ได้ ไม่ได้อีก มันแหลกมากเลยอะตอนนี้ครับท่านผู้ชม ขอโทษนะครับ แล้วก็ขออภัยที่เสียงเบานะครับ พอดี พอดีมันไม่สะดวก ก็เลยต้องอัดตอนนี้ โอ้โห โทรศัพท์ก็ ได้เท่าไหร่ฮะ รับไปเลย เก้าสิบ ดอลลาร์ โอ้ได้เยอะอยู่นะเนี่ย แต่มันแหลกอะ ชื่อมันคือ Bigfoot นะ เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยมีรถคันใหม่ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจอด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  ขายเหรอ เซล มันมีแท่นอยู่ ลองเอาไปสิ เฮ้ย
O M G, this bad boy can fit some dead memes in it.
คุณจะขายรถคันนี้ราคา ร้อยสี่ดอลลาร์ไหม โอเค งั้นเอารถคันนี้เลยแล้วกัน ไปแหละ โคตรตึงอ่ะ ไปเที่ยงคืนแล้วนะเนี่ย ไปนอนก่อนดีไหม อ๋อ กดแมปได้ อืม เราจะหาบ้าน หาบ้าน บ้าน บ้าน นี่ไงบ้าน กลับบ้านกันเถอะทุกคน เออ แว้น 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 เฮ้ย คลอง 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 เดี๋ยวตกคลอง อือหือ เทอร์โบหมด รถทำไมมันกากจังเลยอ่ะ โอ้โห แหลกมากเลยทุกคน บางตอนมันก็จะแหลกนะครับ บางตอนก็จะไม่แหลก ขอโทษในความไม่สะดวกด้วยนะครับ เดี๋ยวมาตรงนี้กัน จึ๊กตึง เข้าบ้านเราเลย นอนดีกว่า ตื่นมาก็เช้าพอดี หกชั่วโมงต่อมา เออ ตื่นมาสักที ทำไมมันยังไม่เช้าวะเนี่ย นอนอีกดีไหม นอนอีกก็ได้นะ เฮ้ยลืม เปิดไฟกัน เฮ้ย โอ้ ตกใจหมด นึกว่าเกมค้าง ปิดประตูแล้ว นอน เฮ้ย นอนอีกหกชั่วโมงดีกว่า หกชั่วโมงต่อมา โอ้ โอ้ย แสบตา ไอ้เหี้ย อือหือ แสบตามากเลยปิดไฟกัน เอ้า เปิดทำไม เซฟกัน นี่ ไม่มีรถเลยฮะ อืม อืม หนีแล้ว หนีแล้ว หนีทำไมครับ หนีทำไม คิดอะไรออกแล้ว โอ้ย มันแหลกมากเลยอ่ะ คิดอะไรออกแล้ว นี่ รอครับ เราโบกรถ โบกรถครับ โบกรถ เราตัวละครนี้มีพลัง slow motion นะครับ เราก็เลย slow motion ได้ เฮ้ย รอผมก่อน มีรถมันขับเร็วจังเลย นี่นี่นี่ นี่ขโมยรถได้แล้ว แต่คนขับยังอยู่นะ ผมจะเอาไปขายนะทุกคน ตรงไหนนะ นี่ไง นี่ไง ที่มันเป็นล้ออะ มันแหลกมากเลยครับ เกมมันอาจจะกำลังโหลดอะไรสักอย่างนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ นี่ไง นี่ไง ขาย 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 นี่ <laughs> ดูสิครับ มันมีคนอยู่ เห็นไหม
Mean this boy can.
พวกคุณเห็นไหม มันมีคนอยู่ นั่นๆ ผมดู เดี๋ยวผมซูมให้ ขายทั้งคนขายทั้งรถในราคา เก้าสิบหก ดอลลาร์ ขายเลย เอารถอะไรไปดิ รถไก่น้อยดีกว่า เดี๋ยวผมขอหาดูในแมปก่อนนะครับ อืม เฮ้ย อะไรเนี่ย อ๋อ มันมีเขียนอยู่ตรงนี้นะครับ เอ่อ รูปปืนสีส้มๆ มันคือกันช็อปหนึ่ง หรือว่าร้านปืนแห่งที่หนึ่ง เอาละครับ เราไปแล้วนะครับ เอาละครับ ตอนนี้นะครับ เราก็มาถึงร้านปืนแห่งที่หนึ่งแล้วนะฮะ โอ้ย มี เอ เค มีปืนพก ซื้อ เอ เค ก่อนนะครับ อะไรเนี่ย มีกระสุน แล้วก็มีปืน เอ เค มีระเบิดด้วย น่าจะต้องถือระเบิดมั้ง เอาระเบิดนี้แล้วกัน ซื้อเลย ชิง หมดเงินพอดีนะครับ เซลฟี่กันนะครับ เอาละครับ แล้วก็ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกัน อี พี หน้านะครับ คือว่าผมง่วงนอนละ บ๊ายบาย